สวัสดีครับผม มาพบกันอีกแล้วนะครับ กับ Rimyom Channel ช่วงพลังงานทดแทนนะครับ อ่ะ ก็ต่อจากคลิปเมื่อวานเลยนะครับ คลิปเมื่อวานเป็นคลิปที่ผมนำเอาเจ้าตัว Pure Sine Wave Inverter นะครับ ของ Suoer นะครับ ไปทำการลองซักผ้าดูแหมผ่านไปได้ด้วยดีนะ อ่า
Yes.
แล้ววันนี้ก็แดดก็ชาร์จลง powerbox ผมเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้มีแบตอยู่ที่ สามสิบสามจุดสอง นะครับ สิบสามจุดสอง โวลต์นะครับ อ่า ก็ถือว่าเต็มแล้วกัน อ่า นะครับ วันนี้เลยมาเป็นภาคต่อนะครับ ว่าเจ้า เจ้าตัวอินเวอร์เตอร์เล็กตัวนี้นะครับ จะสามารถเปิดชุดคอมชุดทำงานผมได้หรือเปล่านะครับ หรือว่าแล้วก็มันมันคงเปิดได้นั่นแหละ แล้วก็มันจะสามารถ อ่า อยู่ได้กี่ชั่วโมงกับแบต สี่สิบ แอมป์นะ เออ เราลองมาคำนวณกันนะครับว่ามันจะอยู่ได้มากน้อยเท่าไหร่นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเปิดคอมกันเลย เริ่มตรงไหนวะเนี่ย นี่ก่อนเลย ขอเสียบสายอินเวอร์เตอร์ก่อนนะ ปึ๊บ เข้าไป เอ็กซ์ ที หกสิบ นะครับ แล้วก็เปิดสวิตช์น่าทำงานเรียบร้อยแล้วครับ ก็ผมได้ต่อสาย สาย เอ่อ output ของ เอ ซี สองร้อยยี่สิบ โวลต์เนาะ ไว้เรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็เดี๋ยวทำการเปิดปลั๊ก มันอยู่ข้างล่าง <laughs> ขออนุญาตนี่ เปิดเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็จัดการเอื้อมไปเปิดสวิตช์โน้ตบุ๊กปึ๊บ แต่รอรันแป๊บหนึ่งเนาะ โอ้ มาแล้ว เดี๋ยวเปิดนี่ด้วยเลย นี่เครื่องเสียง โซนี่ รุ่นอะไรสักรุ่นนี่แหละ อ่ะ เปิดให้ครบไปเลย ก็มีมอนิเตอร์นะครับ มีโน้ตบุ๊กหนึ่งเครื่อง มีอะไรอะ เครื่องเสียงอีกหนึ่งชุดนะครับ เดี๋ยวลองมาดูกันครับว่ามันกินกี่แอมป์นะฮะ มันกินกี่แอมป์ ปึ๊บ ปึ๊บ เลขที่ออก หกจุดสามหก นะครับ ตีไป หกจุดสี่ แล้วกัน อ่า หกจุดสอง นี่ครับ วนๆอยู่ประมาณนี้ นะ กับแบต สี่สิบ แอมป์นะครับ เดี๋ยวเราลองมาคำนวณกันว่ามันจะอยู่ได้กี่ชั่วโมง นี่เลย สักครู่นะ ปึ๊บ มาคำนวณกันเลยครับ ว่ามันจะอยู่ได้กี่ชั่วโมง ตั้งต้นเลยก็คือ ผมมีแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนฟอสเฟตจำนวน สี่สิบ แอมป์นะครับ สี่สิบ แอมป์ตัวนี้ผมจะใช้ ดี โอ ดี ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเอา สี่สิบ แอมป์นะครับ ลบกับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะเท่ากับ สามสิบสอง นะครับ เบ็ดเสร็จสุทธินะครับ ดี โอ ดี ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของแบตเตอรี่ สี่สิบ แอมป์นะครับ จะอยู่ที่ สามสิบสอง แอมป์นะครับ ก็คือผมสามารถใช้มันได้จำนวน สามสิบสอง แอมป์นั่นเองนะครับ ก็จะเหลือแบตเตอรี่ไฟอยู่ในแบตเตอรี่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้จะนำเอาค่าแอมป์ที่เป็นค่า แอมป์ ดี ซี เมื่อกี้นะครับ มาลองหารดู ก็จะได้จำนวนรายชั่วโมงนะครับ ที่เราจะสามารถใช้ได้ อ่า ตอนนี้อยู่อยู่เท่าไหร่ละ แป๊บนึงนะ อ่า หกจุดสอง หกจุดสาม ประมาณนี้ เอาสัก หกจุดสาม แล้วกัน หาร หกจุดสาม เท่ากับ ห้า ชั่วโมงนะฮะ ผมจะสามารถเปิดชุดคอม นี่เปิดชุดคอมเพื่อทำงานเอ่ยอะไรเอ่ยตรงนี้นะฮะ ซึ่งมีโหลดเป็นโน้ตบุ๊กหนึ่งเครื่องนะครับ แล้วก็ Amplifier ชุดลำโพงนะครับ แล้วก็มอนิเตอร์นะครับ ได้ทั้งหมด ห้า ชั่วโมงนะครับ กับแบต สี่สิบ แอมป์ที่ ดี โอ ดี Depth of Discharge นะครับ ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่าเยอะอยู่นะ หก ชั่วโมงอ่ะ เออ ห้า ชั่วโมงอ่ะ พูดผิด พูดผิด ขออภัยครับ ห้า ชั่วโมงก็ถือว่าเยอะนะ ตอนนี้ สามทุ่มเนาะ สี่ทุ่ม ห้าทุ่ม เที่ยงคืน ตีหนึ่ง ตีสอง โอ้ย ค่อนไปถึงตีสองนู่นครับ ปกติเที่ยงคืนก็น่าจะหลับจะนอนแล้วเนาะ เออ ก็จากการชาร์จมาทั้งวันนะครับ แต่ว่าได้แดดแค่สุทธิก็ประมาณสักสี่ชั่วโมงไม่เกินนี้ครับ เพราะว่ามันเป็นหอพักเนาะ ก็โอเค วันนี้เราก็มาพิสูจน์ให้เห็นแล้วนะครับว่า powerbox นะครับ กับ inverter ขนาดเล็กนะครับ powerbox ก็แค่ สี่สิบ แอมป์นะฮะ แล้วก็แผงข้างหลังห้องก็มี แปดสิบ แอมป์บวกกับ สามสิบ แอมป์นะฮะ ชาร์จ ตอนเช้า ตอนกลางวัน แล้วก็ตอนเย็นมา เราก็มาใช้ กับอุปกรณ์ต่างๆของเราได้นะครับ ก็ เมื่อวานก็ลอง test เครื่องซักผ้าไปแล้วก็ยอดเยี่ยมนะครับ วันนี้ก็มา test คอมพิวเตอร์กับชุดทำงานนะครับ ก็ใช้ได้เหมือนกัน ยอดเยี่ยมไปเลยนะครับ ก็ขอให้เป็นวันที่มีแดดสำหรับพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับ จะได้ <laughs> จะได้เป็นวันที่มีพลังงานใช้เนาะ โอเค วันนี้ RimYom Channel กับช่วงพลังงานทดแทนขอลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย